ฮ่า นึกว่าหลุด
ซัฟลิ่งอะ
ไม่เอาลุงสายเพียว
เจ๊
ตีมยังตีมยัง
เดียว ตีแล้วตีแล้ว
ตีมยังตีมยัง
ตีแล้ว
ตีมจ้าตีมจ้า
อ๋อ
สวัสดีคนดูทั้ง365คน ที่อยู่ณที่นี้
อะไรอ่ะ ไหน
ตีมแล้วเนี่ยตีมแล้วเนี่ยเนโกะเนี่ย
รู้จักเหรอใครอ่ะไม่รู้จักเลย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
จะหยาบคายออกสื่อ
ออกแม่งเลยดูคุยอะไรกันแล้ว
โอ้ยซบ เอ้ยหลังจากนั่งรอ นะฮะเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ก็ได้ห้องเล่นสักทีนะฮะ
เออ
ไม่รู้เมื่อ
โคตรนานไอ้สัส
ไหร่มันจะปรับการแมทชิ่งสักทีนะฮะ
ผมได้ออกจริง และกูสตั้ง status เรียกคนมาดูแล้ว
แชร์จากโพสต์แล้วไงเราโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้ว เอาลิงก์ไปแชร์เลย
อ้าว เออเดี๋ยวเราลบมัน
เอาลิงก์ไปแชร์เลย
แค่ แค่วัดดูเลย
ดูความกากของทีมโอ้โห
เอ อ
แม็กมิลานฮะ
ไอ้เฮียเดี๋ยวค่อยแชร์ไว้ก่อน
กลางเลยฮะ
เอ้ยตัวอะไรวะ
กลางบ้านแรกคนดีโอ้โห
เล่นถอนเสาหรือเล่นอะไร
ห้อง VIP เป็นนางพยาบาลว่ะ
โอ้โหเนิร์ดว่ะ เนิร์ด
เรารีบไปกันไกลเดาไว้อย่าเพิ่งปั่นเดาไว้ใครไว้อย่าเพิ่งปั่น
โอ้เข้ม กูนี่แหละจะใครนะเข้ม ใครรื้อของเนี่ยเหี้ยเสียงโคตรดัง
มาแล้วครับมาแล้ว
แม่เย็ดหางานแล้วหางานแล้วหางานแล้ว อ่ะแมวสั่นดิกเลยกู
มันตรวจเครื่องอะ กูอีกแล้วกูอีกแล้วไอ้เหี้ยคนแรกก็จำเลยแต่เอ้ย โอ้ยตัวนี้จุกยากด้วย
ไปเลยจ้าโชคดีนะ บ๊ายบาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ยร้อง กู
ไอ้ตัวนี้จุกยากด้วยแม่งเอ้ย
ไปละ ยังไงอ่ะช่วยยังไงอ่ะ
หลบการไล่ครั้งนี้เสียสกิล
มันมาทางไหนอ่ะเข้าห้องวีปะห้องวีไหมห้องวีไหม
ไม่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 
อ๋อห้องวีจะรอผักไม้ให้ เฮ้ยไม่ต้องแฟมิลี่อยู่นี่แล้ว
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
อีกตัวมั้ง ถือแมปมา
มันมองแต่ไกลๆอ่ะมันไม่เฝ้า แหมมีทดลองบิงทดลองบิง
อ่ะทดลองบิงยัง
มันบิงรอเลยอะกำมือรอเลย มันไม่เฝ้านะมันอยู่ไกลมากอะแต่มันสามารถบิงมาได้ ชูมือซ้ายรอเลยมือซ้ายรอเลย โอ้โหมันมาแล้ว โอ้โหมันมาแล้ว โอ้ยบินพลาดโอ้ยบินพลาด
ไปจ้าไปจ้าไปจ้า
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนผมเห็นลุงวิ่งมาทางเดียวกับผมอยู่อะ
โอ้ยเหี้ย
เอ้า เหี้ย โหปั่นมาก่อนเถอะตอนเนี้ย แต่
ไอ้ฝันเถอะ
กูร้องตั้งนานร้องตั้งนาน ตายแล้วบิ๊กมึงปั่นบ้างยังเนี่ย
บ้านอยู่เนี่ย เมื่อกี้ก็ช่วยแล้ว
อีกตัวช่วยไหม
ตัวเป็นใครวะไม่เห็น มันไม่เฝ้านะแต่มันกำมือรอเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเฝ้าแหละ
ต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย
มันกำมือรอมันหันหน้าไปทางใครอะ ไปหาซกแน่เลยวะ
ผมอยู่ข้างหลังอะ
ว่าแล้วมันทิ้ง
ไปพี่น้องไปไปไป
ไปไปไปรออะไรแล้วไป
โอ้ยไปช่วยเร็วไปช่วยเร็วไปช่วยเร็ว
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ซกขอยูซกขอยูซกขอยูซก
ลุงมาทางนี้ลุงมาทางนี้
เอ้ยมันไล่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
มาทางนี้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  มาทางนี้มาทางนี้เนี่ย come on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 
เอ้า
แน่นอนแล้ว เอาละ
ไปช่วยไปช่วยไอสัตว์สาย family
แต่ต้องรีบไปสักเครื่องเลย
โหห้องวีแน่นอนตรงเนี้ย
ห้องวีปะ ห้องวีแม่งเฝ้ายากอะ
เอาสักเครื่องก่อนนะ ไม่มี
เออเนี่ยข้างหน้านี่นะ ไอ้นี่99ป่ะวะ99 99 99
โอเค
99ไม่ต้อง99ไม่ต้องไปหา
แทงมาแทงแต่แทง
เฮ้ยลุง เดี๋ยวผมแทงเอง ลุงตามมาเฉยๆพอละ
มันเหมือนเฝ้าอ่ะมันรอบิงอ่ะนั่นไงเห็นแล้ว หลอกหนึ่งจะวาง
ไอ้เหี้ยเอาเร็วเข้าเร็ว
ช้าไปแล้ว
จะได้วะโอ้ยไม่ได้วะ ไปเลยไปเลยผมตายแล้วผม3 รอบแล้ว
โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ
GG จ้า
บิ๊กอยู่ไหนวะ บิ๊กอยู่ไหนวะ
ขอบคุณผู้ชมนะฮะ
ฮิวอยู่เพิ่งฮิว
ไอ้เหี้ยเกมไวสัตว์ เฮ้ยบิ๊ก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  บิ๊กบิ๊กข้างหลังบิ๊กข้างหลัง
มันมี perk ฮิวหรือเปล่า
ไปดู perk นะครับ
ไม่แน่ใจดู perk ให้หน่อย บิ๊กบิ๊กคิวหน่อยมันไปทางนู้นแล้ว หลังมึงหลังมึง hello
ไหนอ่ะ
แรง14มี Insidious ครับมีหน้าละ
ไม่มี
Insidious
Nurse Calling ใช่ปะ
ไม่มี Calling ครับมีแต่ Insidious ครับ
เคลียร์ตรงมุม map เลยอ่ะ
แรง14ครับ มีหน้ามันเดินเข้าไปมันหัวใจไม่เต้นเพราะงี้นี่เอง
เคลียร์อยู่ไหนวะ
กำลังฮิวอยู่อะ
กันเนี่ย
อยู่กับเพื่อนเราอีกคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เครื่องบึ้มว่ะเครื่องบึ้ม
อ้าวบึ้มตรงนี้เลย
เอา ไปหาใครวะ ไปหาโต๊ะ หาแม็กกี้ว่ะ
ว้ายหากูนี่แหละจะหาใครล่ะ
โอ้ย วิธีการสู
ทุบอิดไปมึงทุบอิด้ไป
พวกบิงก็คือเวลามันบิงก็วิ่งสวน โอ้ย
เอ้า มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
ยังโซฟวิ่งไปหามันทำไม
โอ้ยสัตว์เอ้ยน่าเหี้ยแขวนแล้วจ้า สายแขวน หายเสร็จเลยเครื่องนั้นอะ
มันมีซีเรียสนะระวังนะมันเฝ้าอยู่ห่าง
เฮ้เพื่อนๆทุกคน เห็นไหม
เห็น
เห็นไหม
โดนแขวนนะ
เฮ้
ไม่เห็น
มันเฝ้าหน้าโซ่แขวนแล้วก็ดับเครื่องซีเรียสอยู่
นี่ไหนวะนั่นนู่นอยู่นู่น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 
เข้าข้างหน้าเลยเหรอ
มันสามารถบิงได้
คุยคุยดอกคุยคุย
อยู่ไหน
ผีมันอินซีเดียสอยู่อะวิ่งเข้าไปแทงคนหนึ่งอะ
อยู่ข้างหน้าเลย 90 องศาเลย
แล้วให้คนยก
รออะไรล่ะไปดิ
โอ้ย
อ้าวเฮีย
โอ้โหล้มเลย
เสือกแม่นอีก บิงแล้วบิงแล้วบิงแล้ว
หิวหิวเลยหิวเร็วหิวหิวดิอีดอกมึงหิว
เอาวิ่งซีวิ่งวิ่งซีวิ่งซีแฮมทาโนมันบิงมาแล้วนะระวังระวัง
อ้าว
จะเต็มยัง
จะเต็มละเต็มละอีกหน่อยนึง ขออีกหน่อยนึง ไอ้เหี้ยจะแขวนกูอีดอก
ตายละ
แผนรอบที่สองนะฮะปาดแห้ง
มึงไม่หิวกูให้เต็มก่อน ไม่หิวกูให้เต็มก่อน
มันก็กลัวแหละ
ตายโชะเลยโบ๊ะตาย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตายห่าไปแล้วครับ
ทำไมเกมไว
ตั้งสี่เครื่องนะสี่เครื่อง
อืม
แต่ล้มกินไม่ได้ ล้มกิน
มีใครดูอยู่มั้งเนี่ย
ตอนนี้มันอยู่กับเพื่อนเราอะ
มีมนุษย์โลกดูไหม
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนเราในโกรธ
มีมนุษย์โลกยังดูอยู่ไหมเนี่ย เนี่ยมันไม่ขึ้นหรอวะ
อ้าวตายแล้วพี่ โน่นโน่นมาแล้วโน่นโน่นมาแล้ว โอ้โหรอบสองแล้ว
อ้าวเฮียระเบิด
เห็นแล้ว
เห็นกูเหรอ
เออ บิงแล้วบิงแล้ว โอ้โหบิงแม่นอีก
เข้าบ้านครับเจอ
มันบิงชั้นสองไม่ได้ ลงครับเข้าบ้านครับ อ้าวเหี้ยไม่มีหน้าต่าง
โอ้ย โอ้ย
เดี่ยวไปนิดนึง หน้าต่างอยู่ฝั่งนี้นี่หว่าเราต้องลงฝั่งเอาไม่ได้เลย เราต้องลงมาเลยซ้ายนั่นแหละซ้ายเจอหน้าต่าง ระวังเข้าหน้าต่างขึ้นนั่นแหละโอ้โหเรียบร้อยฮะ จบจุด
เฮ้ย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 โอ้โห
โกงไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
โอ้อีกสี่เครื่องสองคนจะบ้า
คนเดียวแล้วมั้ง หาท่อเฮ้ย
ร้อย
ปากแห้งฮะ โดนโจรไปรอบแล้วเหรอ
ไม่โดนเอ้ยโดนรอบหนึ่ง โคตรจะโกงเลยตัวเนี้ย ควรจะ nerf
เออเครื่องระเบิดวะ จะเนิร์ฟอ่ะ
เพื่อน
เพื่อนเราโดนวะ เพื่อนเราโดนวะ
เพื่อน
ที่เพื่อนเราว่าวฟันว่าวฟันว่าว
เพื่อน
อย่าไปตีไม้ไม่มีประโยชน์
เพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเราจะรอดหรือเปล่า
ร้อย
เฮ้ยเพื่อนเราจู๊เก่งอยู่นะ
แต่ตัวนี้ไม่ควรตีไม้ แต่ก็ยังคนพลาดนะตีไม้ เรียบร้อยฮะเพื่อนเราเรียบร้อยฮะเพื่อนเรา ตาย
โอ้ จีจีไม่ต้องไปดูมันละไอ้เหี้ย ไปหาเกมใหม่แล้วดีกว่า
12,000เว้ย โกงหลายตัวเนี้ย
แต่มีปั๊มด้วยมีปั๊ม
คนเล่นเป็นหน่อย คนเล่นเป็นหน่อยหนีไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้
ตกไม้ไม่มีประโยชน์นะไม้ไม่ผ่านได้
มาอีกสักเกมเดี๋ยวจะไปเอาโทรศัพท์ร้านเหล้า
เล่ากันเหรอ
ตายหมู่ฮะ family นี้
อีกรอบไหม
อ่า ถ้าอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม
มีคนชมไหมตอนเนี้ย
ไม่ประโยชน์จริงๆคือถ้าเกิดเจอโปรไงแล้วก็จับได้พอดี
บิ๊กกดบิ๊กกด
ตายโนแมด เนี่ยนะฮะมันหาแมทยากไงนะฮะ เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะกว่าจะเล่นกันสักเกม
แล้วก็ตายห่าอย่างไว
รอครึ่งชั่วโมงก็ตายไป5 นาที
สักทีโอ้โนแมท
ไม่ได้เลยผมปิดไลฟ์ก่อนนะฮะเปลืองทรัพยากรเยอะมาก
ปิดกันเลย
เอ้ยได้วะ
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
ไม่ต้องปิดแล้วครับ
เจโต
แม่ พอผมจะปิ
เจโต
ดไลฟ์มาเลย
ต้องขู่บอสเลย
เยโต
อ่าโอ้น้องเนียไม่ไหวว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยออก
ไม่เอาเข้าวะ
ปะน่ะ
ไม่ออก
ตกหลุดปะเนี่ย
อ้าวทำไมเราเอ้ยงั้นเล่นไปเลย เออผมไม่ได้หลุดนะเน็ตก็ไม่ดูไม่ดี งั้นเล่นไปเลยเดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์ด้านล่างก่อนเจอกันหลังเที่ยงคืนทางอยู่
อ่าคิวครับ
พรุ่งนี้แหลกด้วยนะ
เค
แหลกด้วยฮะ
บายบาย
อืม
แหลกอะไม่ให้เล่นไม่เล่นไม่เอาไม่เอา
ไปสองคนไหมพี่
ก็ดีสองคนก็ดี
ชวนมา อ้าว
ฆาตกรแกล้งเปิดบิดตัวโดดบิดให้เราช้าอะไรเงี้ยฟันง่าย
อืม
ๆโอเคเดี๋ยวจะชวนไปนะครับแป๊บหนึ่ง
ครับผม
อยู่ไหนวะ
เอ็กซ์ปิดนี่มัน live stream ใช่ไหม
ใช่ครับผม อ้าวมัน add friend เหรอ add friend แป๊บหนึ่ง
กันแล้วแล้วกดรับเลย ลุงมีขาเพิ่มเปล่า
มีขาเพิ่ม
มีขาเพิ่มไหม
ไม่น่าจะมีนะ
งั้นไปสองคนพอละปะ
ไปไปไป
จะได้หาห้องไวๆหน่อย แต้วแต้วแต้ว
อ่ะได้แล้ว
ทีเดียวเจอ เอ้า หลุด
ครับครับครับ
ตึกฟ้า คุยแม็กไม่เจอไว้ไหว โร
เฮ้ยไวจังเดี๋ยวหลุด เอ้ยหลุด
ออกอีกแล้วอ่ะ
อีกทีไม่ได้ไปนอนแล้วนะ
เต็ม
อ่าคำสุดท้ายแล้วครับจะบัง กดเลยครับ
หมดแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ไปนอนนะฮะง่วงมาก สองคนยังหาห้องยาก ได้แล้
เฮียออก
วออกเหรอ
เฮียออก
ออกไว้ล่ะออกไว้ล่ะ เออไปนอนแล้วโชคดีครับ โชคดีครับบ๊ายบาย จบการไลฟ์นะครับ